วิธีทำบุญให้เทวดาประจำตัวและเจ้ากรรมนายเวร สวัสดีมิตรทั่วแดนแฟนที่เคารพรักทุกท่านครับพบกันทางช่องไลสาระชาแนลกันอีกเช่นเคยครับในวันนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังกันอีกเช่นเคยครับเรื่องราวบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับท่านผู้ฟังครับวิธีทำบุญให้เทวดาประจำตัววิธีทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรต้องใช้บทสวดใดและต้องแผ่เมตตาอย่างไรบ้างเพื่ออุทิศส่วนกุศลและเพื่อให้เกิดสิ่งดีๆแก่ตัวเราและครอบครัววิธีทำบุญให้เทวดาประจำตัวอิทังสัพพะเทวตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพเทวาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวงขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุขวิธีทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรอิทังสัพพะเวรีนังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพเวรีขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุขการทำบุญให้ทานหมายถึงมีน้ำใจให้แก่คนสัตว์อภัยทานนับเป็นทานทั้งหมดส่วนการรักษาศีลคือการไม่เบียดเบียนตนเองและบุคคลอื่นอย่างน้อยต้องมีศีลห้าถ้าผิดศีลก็เริ่มใหม่ไม่ต้องรู้สึกลำบากที่จะทำท่านผู้ฟังครับการอุทิศบุญก็คือการเชื่อมบุญที่ได้ทำไปแล้วไปถึงคนที่ต้องการที่จะส่งบุญให้ซึ่งไม่ใช่พิธีการทางไสยศาสตร์หรือเรื่องราวที่สลับซับซ้อนใดๆเปรียบเสมือนเราจุดไฟต่อเทียนขึ้นมาเล่มหนึ่งแล้วเราก็ส่งไฟต่อเทียนไปให้อีกเล่มหนึ่งฉันใดฉันนั้นซึ่งวิธีการอุทิศบุญก็คือการตั้งจิตให้สงบแล้วภาวนาอธิษฐานส่งผลบุญที่ได้ทำไปนี้แผ่ไปให้เขา สำหรับการกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญกุศลเมื่อเราได้ทำบุญส่งไปให้เขาแล้วควรจะกรวดน้ำแผ่เมตตาด้วยเพราะจะทำให้การอโหสิกรรมนั้นเร็วขึ้นอาจารย์ท่านแนะนำเสมอว่าหลังจากสร้างบุญควรจะมีการกรวดน้ำทำบุญแผ่เมตตาไปให้ทุกครั้งและควรทำในวันนั้นเลยซึ่งส่วนมากคนที่ไปทำบุญตามวัดหรือสถานที่ที่เราได้สร้างบุญไว้แล้วต่างๆมักจะมีการกรวดน้ำอยู่แล้วก็ควรกรวดน้ำส่งบุญในทันทีแต่หากท่านที่ลืมหรือติดขัดอะไรก็ขอให้กลับมาทำที่บ้านก็ได้เรื่องนี้เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคล จะทำไม่ทำขอให้ขึ้นอยู่กับความสมัครใจ เพราะท่านทำแล้วทำด้วยความไม่สบายใจจิตใจย่อมก่อทุกข์แก่ท่านเองแต่ถ้าเราเห็นว่าการกระทำนี้มิได้เบียดเบียนใคร ไม่ว่าจะเป็นตัวเองและบุคคลอื่นก็ย่อมปฏิบัติได้ไม่มีปัญหาอะไรคิดเสียว่าเป็นการส่งสิ่งดีๆให้แก่กันและกันโดยในวันนี้ไลฟ์สาระชาแนล น้อมนำเสนอวิธีกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล ให้กับเทวดาประจำตัวซึ่งหลายๆคนอาจจะลืมรำลึกถึงส่วนใหญ่จะนึกถึงญาติพี่น้องผู้ล่วงลับไป และเจ้ากรรมนายเวรเสียมากกว่าเช่นนั้นแล้วการกระทำบุญครั้งหน้าอย่าลืมกรวดน้ำให้เทวดาประจำตัวภายหลังทำบุญเช่นตักบาตรถวายสังฆทานเป็นต้นเปิดทางและช่วยแก้ปัญหาชีวิตที่เป็นอยู่ในปัจจุบันให้เตรียมน้ำสะอาดหนึ่งขวดและนำจดระหว่างคิ้วกล่าวคำอธิษฐานจิตดังต่อไปนี้นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม พุทธายะลูกขอเชิญพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์โปรดเสด็จมาเป็นประธานอิทังสัพพะเทวานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพเทวาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวงที่รักษาตัวข้าพเจ้า ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุขให้เริ่มเทน้ำลงบนพื้นดินลูกขอฝากน้ำอุทิศนี้ไปกับพระแม่ธรณีพระแม่คงคาโปรดมาเป็นทิพยานขออานิสงส์ผลบุญอันใด ที่ข้าพเจ้าให้บอกชื่อนามสกุล ได้กระทำในวันนี้ทั้งหมดทั้งปวงข้าพเจ้าขออุทิศให้กับเทวดาทั้งหลายทั้งปวงของข้าพเจ้าอยู่ณปัจจุบันนี้ที่ทำให้ข้าพเจ้าพ้นจากความทุกข์เอ่ยเรื่องที่ประสบปัญหาไม่ว่าท่านจะมาจากชาติใดภพใดก็ตามทางรำลึกได้ก็ดีและรำลึกไม่ได้ก็ดีไม่ว่าท่านจะอยู่ในภพภูมิใด ขอให้ท่านจงมารับกุศล ที่ข้าพเจ้าอุทิศให้ในครั้งนี้โดยมาให้ถึงจุดหมายปลายทางอย่าแวะอย่าเวียนที่ใดให้กุศลทั่วถึงทุกท่านทุกตัวทุกตนทุกภพทุกภูมิขออานิสงส์ผลบุญดังกล่าวนี้ได้โปรดกลายเป็นโภคทรัพย์ตามที่ท่านปรารถนาทุกประการตั้งแต่บัดนี้เวลานี้เป็นต้นไปด้วยเทอญและนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากท่านผู้ฟังในวันนี้ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทานการให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวงสำหรับวันนี้จะเริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ